ดาวเคราะห์ทุกดวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ นี่คือระบบสุริยะของเรา
ดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด กลางวันร้อนจัด แต่กลางคืนเย็นจัด นี่คือโลก บ้านของพวกเราทุกคน
คุณครูครับ แล้วประเทศไทยอยู่ตรงไหนเหรอครับ
ประเทศไทยอยู่ตรงไหนเหรอครับ
อยู่นี่จ้ะ อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครูครับ
ผมอยากไปเห็นจริงๆ
แล้วเราจะได้ไปแน่นอนจ้ะ
ผมจะวาดภาพประเทศไทยที่สวยที่สุด
<laughs> ภาพของหนูสวยมากจ้ะ ผมจะถ่ายรูปทุกที่ที่ไป
อย่าลืมเก็บความทรงจำดีๆ ด้วยนะ
ในที่สุดเราก็เริ่มเดินทางแล้ว
ใช่จ้ะ เตรียมตัวให้พร้อมนะ
ผมรักประเทศไทยมากขึ้นแล้วครับ
แล้วเราจะดูแลมันไปด้วยกัน